โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยก็กลับมาเจออีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตกิจกรรมกันไปนะครับผมก็คือเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ดูเกี่ยวกับการ nerf นะครับผมเจ้าตัวไคลอสแล้วก็ใน patch หน้าเนาะว่าจะมีอีเวนต์หรือว่าอะไรที่หาเว็บเติมเกมที่ถูกไวเติมได้ 24 ชั่วโมงเพชรไม่แดงต้องนี่เลยนะครับ THEPHUB เข้าเว็บในลิงก์คำอธิบายมานะครับผมกดเลือก Free Fire เลือกใส่ UID ที่เราต้องการจะเติมนะครับผมเลือกแพ็คแล้วก็เช็ค UID กดยืนยันขึ้นสำเร็จปุ๊บเพชรเข้าปั๊บเติมคุ้มต้องเทพฮับเว็บอยู่ในคำอธิบายเลยการปรับระบบการดัน
ลิงก์
rank อะไรยังไงบ้างนะครับผมรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมในคลิปที่แล้วใครยังไม่ไปดูก็ไปดูกันได้นะครับผมแล้วก็คลิปนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตรายละเอียดการ nerf ให้นะครับว่ามัน nerf อะไรบ้างแบบรายละเอียดแล้วก็เกี่ยวกับการ collab ด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ของใหม่เซิร์ฟไทยกันก่อนเลยดีกว่านะครับหลายๆคนอาจจะได้รับจดหมายลับตัวนี้นะครับผมก็คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นของ Free Fire X กับ Squid Game ที่เพิ่งประกาศไปนั่นเองแล้วก็ของเนี่ยจะมาแล้วด้วยนะครับผมสำหรับของใน Squid Game นะครับผมของฟรีก็จะมีเป็นชุดโกโกวานะครับนี้ใส่ได้แค่ผู้หญิงนะครับตัวนี้ก็เป็นเซตแบบว่า เซตเต็มนะครับผมไม่สามารถใส่แยกได้นะครับผมหน้าตาก็จะเป็นน้องโกโกวาแบบนี้นะแต่น่าเสียดายน่าจะมีของผู้ชายด้วยนะครับผมที่เป็นตัวที่ ถือเชือกนะครับผมน่าจะแบบน่าจะมาด้วยนะแต่ว่าน่าจะทำไม่ทันนะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยทำไว้ก่อนนะครับผมทำไว้ก่อนซีรีส์จะออกด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัว แผ่นเสียงนะครับผมโกโกวาแล้วก็ทำนองเกมนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นกล่องตัวนี้นะครับผมกล่องริบบิ้นตัวนี้ที่อยู่ในซีรีส์เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับของที่เป็นเพชรนะครับที่ต้องใช้เพชรเลยเนี่ยในวันที่ 18 นะครับชุดผู้คุมขั้นสูงก็จะมาแล้วนะครับผมตัวนี้มาเป็นแบบรังผึ้งแล้วก็คือตัวชุดผู้คุมเนี่ยมันจะแบบว่าถ้าเราแลกตัวชุดผู้คุมมาแล้วเนี่ยหรือว่าออกในตอนจัดไปเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นเซตแบบนี้เลยนะครับผมก็คือมันจะได้ทั้งหมดเลยทั้งตัวเสื้อนะครับผมตัวชุดเนี่ยตัวหน้ากากก็จะได้ทั้งหมดเลยนะครับผม3อันแล้วก็จะได้เป็นโปรไฟล์มาด้วยนั่นเองนะครับผมก็คือรางวัลมันจะไม่ได้แยกกันนั่นเองแล้วก็ภายในกิจกรรมเนี่ยจะมีหน้ากากฟรอนต์แมนนะครับแล้วก็หน้ากาก VIP ด้วยนั่นเองนะครับผมแต่น่าจะมีแบบวิบวับวิบวับหน่อยนะครับผมก็คือจะมาพร้อมกันนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวผู้คุมตัวฟรอนต์แมนแล้วก็หน้ากาก VIP นะครับมาเป็นตู้รังผึ้งนะครับตั้งแต่วันที่ 18 ไปจนถึงวันที่ 5 สิงหาคมเลยนั่นเองนะครับผมนะก็ภายในกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้เลยแล้วก็ครั้งแรกเนี่ยจุ่มฟรีด้วยนะครับผมแล้วก็ลดทันที 33% ในครั้งถัดไปด้วยนะตัวนี้นะวันที่ 18 รอจัดกันได้เลยนะครับผมแล้วก็วันที่ 19 ต่อเนื่องเลยใครรอวงล้อ 9 เพชรนะครับผมก็จะมาพร้อมกับแพ็คผู้เล่น Squid Game ผู้เล่น 4 5 6 นั่นเองก็จะมาในวงล้อ 9 เพชรนะครับผมตัวนี้นะสามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงนะครับผมแล้วก็ผู้ชายด้วยนะประเด็นก็คือแบบว่าดีมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนตัวละครให้หน่อยดีกว่านะครับผมไหนตัวผู้หญิง ตัวนี้ละกันไลล่านะครับ เวลาใส่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมใส่แยกนะครับนี่ตัวเสื้อใส่แยกน่าจะสวยนะผมว่าแล้วก็รองเท้าก็ใส่แยกก็สวยเหมือนกันนะตัวนี้นะครับผมก็อันนี้เป็นสำหรับตัวชุดที่จะมานะครับผมในวงล้อ 9 เพชรนั่นเองแล้วก็จะมีเป็น Ice Wall Gogowa ด้วยนะครับ Ice Wall Gogowa ก็มาในวงล้อ 9 เพชรเช่นเดียวกันนะครับผมวงล้อก็จะมาตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคมนะครับผมไปจนถึงวันที่ 25 กรกฎาคมเลย อันนี้ก็เป็น 2 กิจกรรม 3 4 ของปีด้วยนะครับผมสำหรับ Free Fire X Squid Game นะครับผมอย่างที่บอกไปว่าของมันไม่ได้เยอะนะครับผมกิจกรรมมันก็จะแบบว่าแป๊บเดียวมันก็จบแล้วนะครับผมไม่ได้เป็นการ collab แบบ collab ยิ่งใหญ่อะไรเหมือนเจ้า Free Fire X Naruto นะครับผมก็ไหนๆพูดถึง Free Fire X Naruto แล้วนะครับผมคลิปที่แล้วก็มีประเด็นกันเกี่ยวกับ Free Fire X ถังซานนะครับผมว่ามันจะมาจริงหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็มีการหลุดสำหรับโปสเตอร์นะครับผมโปสเตอร์ของ Free Fire X ถังซานเนี่ยมาแล้วด้วยนะครับผมก็คือจะเป็น coming soon นะครับผม Soul Land New World New Collaboration coming soon หรือว่าเร็วๆนี้ with Free Fire กับ Free Fire นั่นเองนะครับผมก็รอดูว่าจะมาตอนไหนสำหรับ Free Fire X ถังซานนั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับของใน Free Fire X Squid Game เนี่ยใครจะเติมนะครับผมใครจะเติมรอจัดวงล้อ9เพชรรังผึ้งชุดผู้คุมนะครับผมก็จัดที่เทพฮับได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าเติมปุ๊บเข้าปั๊บแน่นอนนะครับผมเพชรไม่แดง 100% การันตีลิงก์อยู่ในคำอธิบายไปเติมกันได้นะครับผมแล้วก็ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปดู Free Fire X Naruto แบบว่าของแบบอัปเดตกันหน่อยดีกว่านะครับผมคือผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมเกี่ยวกับ Free Fire X Naruto เพราะว่าของมันค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วมันก็ออกมาเรื่อยๆด้วยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หน้าตัวเข้าเกมแล้วก็โหลดเกมแล้วก็ล็อบบี้กันหน่อยดีกว่านะครับผมหน้าแรกเลยก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นหน้าตอนล็อกอินนะครับผมหรือว่าหน้าตอนเข้าเกมก็จะมี อิทาจินะครับผมมีอิทาจิแล้วก็มีเป็น มาดาระนะครับผมแล้วก็โอบิโตะเนาะมีฮายาโตะกับเคลลี่ด้วยนะครับผมแล้วก็มีเนตรทางด้านหลังมันเนตรคุ้นๆเหมือนกันนะนี่ผมจำไม่ได้ว่าเป็นเนตรของใครเหมือนกันเนาะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เหมือนกันนะครับผมตัวชุดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็ดูแบบว่าใช้ได้อยู่นะครับผมสำหรับมาดาระก็ทรงผมอาจจะแบบว่า ยุกยุยยุกยุยหน่อยนะครับแต่ว่าในอนิเมะมันก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ถัดไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวหน้าโหลดเกมนะครับผมก็จะมีมาดาระกับอีทาจินะครับผมแล้วก็มีไอ้ต้นไม้ข้างหลังนะครับผมที่เป็นท่าจบของ MP40 ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าต้นไม้อะไรผมจำไม่ได้อีกแล้วนะครับผมแล้วก็มีฮายาโตะแม็กซิมเคลลี่นะครับผมที่อยู่ในหน้าร่วมเฟรมกับ มาดาระกับอิทาจิด้วยนั่นเองนะครับผมด้านหลังก็เป็น map ของ Free Fire นั่นแหละนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของ หน้าล็อบบี้นะครับผมหน้าล็อบบี้ก็เป็นเหมือนกับหมู่บ้านโคโนฮะเหมือนเดิมเลยแต่ว่าจะเป็นแบบ ตอนที่แบบว่ามันพังๆแล้วนั่นเองแล้วก็พระจันทร์จะเป็นสีแดงด้วยนะครับท้องฟ้าก็เป็นสีแดงนะแบบว่าดูแบบเป็นเหมือนของตัวโกงอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คืออันนี้เป็นของเกี่ยวกับพวกแบนเนอร์หน้าเข้าเกมนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็ถัดไปจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับของภายในกิจกรรมนะครับก็จะมีเป็นตัวนี้เลยนะครับนี้เหมือนที่เรา confirm ไปเลยนะครับสำหรับตัวชุดนั่นเองเนาะตัวสีน้ำเงินเนี่ยก็คือแบบว่าแปลว่ายังไม่ได้ชุดนะครับผมเป็นการสะสมชุดเหมือนกับในตอนบทที่1เลยนั่นเองนะครับผมสะสมชุดแล้วก็อาจจะได้ท่าก็คือมาอะไรมานู่นนี่นั่นนะครับผมก็จะมีมาดาระโอบิโตะอิทาจิเพนแล้วก็โอโรจิมารุแล้วก็มินาโตะนั่นเองนะครับผมอย่างที่รู้กันว่าโอโรจิมารุเนี่ยมันเป็นของฟรีนะครับผมแล้วก็นอกนั้นก็เติมนั่นเองนะครับผม <laughs> แล้วก็ถัดไปนะครับผมถัดไปก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัว เดี๋ยวนะเดี๋ยวต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในหน้ากิจกรรมนะครับ Epic Ninja นั่นเองก็จะมีเป็นตัวกิจกรรมที่รับชุดโอโรจิมารุนะครับผมแล้วก็มีของพวก เคียวฮิดันนะครับผมของฉลามของคิซาเมะแล้วก็นู่นนี่นั่นนะครับผมเป็นรูปที่ใช้ประกอบในหน้ากิจกรรมนั่นเองนะครับมีเนตรสังสาระแล้วก็มีรูปกดเข้าหน้าจากหน้าล็อบบี้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าน้ำเต้าทรายนะครับผมของกาละนั่นเองแล้วก็มีพวกอะไรเนี่ยคาถานะครับผมคาถาเนตรวงแหวนคาถากระดาษคาถาเทวีสุริยานะครับผมมีเข็มทุบแบบเนตรวงแหวนด้วยนะครับผมมีคู่ไหนของมินาโตะด้วยนั่นเองแล้วก็ดาวกระจงดาวกระจายนะครับผมเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็มีเอฟเฟกต์ฮิวของไอตัวหอยทากด้วยนะครับผมนั่นก็คือของเยอะมากๆนะครับผมบอกเลย ในบทที่2เนี่ยนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมก็จะเป็น map เมืองโคโนฮะเมืองเดิมเลยนะครับเป็นหมู่บ้านริมน้ำก็เป็นโคโนฮะเหมือนเดิมเลยแต่ว่ามันจะเป็นในเวอร์ชั่นที่ ตอนเพนบุกนะครับผมแล้วก็มีชิบะคุเทนเซเนี่ยลอยอยู่นะครับผมเป็นหินแบบก้อนกลมๆลอยอยู่แบบที่เราเคยพูดกันถึงกันไปเลยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็เมืองก็น่าจะเหมือนเดิมแหละนะครับผมแต่ว่ามาในรูปแบบแบบพังๆหน่อยนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นตัว กิจกรรมอิทาจินะครับผมก็จะมีรูปประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเนตรวงแหวนอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ ถัดไปนะครับผมจะมีการรำลึกถึงจิรายะด้วยนะครับผมอย่างที่เห็นว่าตัว map เนี่ยมันเป็นตอนเพนที่มีการบุกโคโนฮะนะครับผมแล้วมันก็เป็นช่วงเดียวกันกับที่จิรายะเนี่ยโดนแบบว่าโดนเพนจัดการด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีพวกต้นไม้การรำลึกถึงจิรายะนะครับผมแล้วก็มีจิรายะที่เป็นแบบว่า NPC ด้วยนั่นเองนะครับผมคือมันจะมี NPC ด้วยนะครับผมในบทเนี้ยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวชุดนะครับผมก็เป็นพวกแถบโอบิโตะนะครับผมแล้วก็มีตั๋วนะครับตั๋วพวกตั๋วเพนตั๋วมาดาระนะครับผมตั๋วโอบิโตะแล้วก็ตั๋วอิทาจินั่นเองนะครับผมก็อย่างที่เห็นว่าเจ้าตัวโอโรจิมารุมันฟรีเนาะนะครับแล้วก็มีพวกตั๋วเนี่ยเอาไว้ใช้ในตู้ที่มาในชุดที่ต้องใช้เพชรด้วยนั่นเองนะครับผมพวกที่เป็นตู้เนี่ยน่าจะเป็นพวกตู้ lucky หรือไม่ก็ตู้รังผึ้งอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นรูปตัวชุดนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยของแต่ละชุดนะครับผมคือเพนนี่คือแบบเท่มากๆเลยนะครับผมแล้วก็อิทาจิก็เท่เหมือนกันนะผมก็แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันเนาะนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับผมก็จะเป็นหน้าตากิจกรรมมีแบบว่ามีกล่องนะครับผมมีแถบสีหลายๆสีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เหมือนด้านล่างเนี่ยเห็นคุ้นๆนะครับผมเหมือนจะมีของเจ้าตัวมาดาระด้วยนะครับผมสำหรับซูซาโนะโอะนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็มีเป็นอันนี้เป็นพวกคาถานะครับรูปคาถาเนาะก็มีเทวีสุริยาฉลามคิสเมะนะครับผมตัวนกเดอิดาระนะครับผมคาถากระดาษของผู้ในนะครับผม โคนันนะครับผมที่เป็น สัญลักษณ์กลมๆเหมือนกับคามุยเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีวงอมตะของฮิดันนะครับผมอยู่ในวงก็อาจจะเป็นวงชุบอะไรประมาณนี้แล้วก็ตัวไฟเนี่ยก็เหมือนน่าจะเหมือนกับสกายเลอร์นะครับผมแต่อาจจะมีเอฟเฟกต์แบบพิเศษเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงแล้วก็มีพวกคาถาสังสาระนู่นนี่นั่นนะครับผมเยอะแยะมากมายเลยเคียวฮิดันเนี่ยเหมือนจะเป็น skin ด้วยนะครับผมแล้วก็ ถัดไปนะครับผมนี่ด้านล่างก็จะเป็นซูซาโนะโอะแบบเห็นชัดๆเลยแล้วก็มีพวกสกายวิงนะครับผมของอิทาจิด้วยนั่นเองแล้วก็สังเกต3สีนะครับผมสำหรับ MP40 เนี่ย ที่บอกว่าเป็นของอิทาจิเนี่ยผมคือมันจะมีถึง3สีด้วยกันนะครับผมเป็น skin แบบพิเศษนั่นเองน่าจะแบบว่าสามารถอัพได้แล้วก็เปลี่ยนสีได้นั่นเองนะครับสำหรับ skin นี้เนาะก็มีสีเป็นไฟนะครับผมเป็นสีม่วงแล้วก็มีเป็นสีฟ้านะครับผมน่าจะเป็นแทนของซาสึเกะอิทาจิแล้วก็มาดาระนั่นเองเนาะแล้วก็มีอื่นๆก็เป็นแถบกด ในกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรเนาะแล้วก็รูปสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวมินาโตะนั่นเองอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ของใน Free Fire Naruto ที่มาอัปเดตให้ดูกันนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นการ nerf นะเดี๋ยวก่อนมันจะมี NPC อีกอันหนึ่งนะครับผมก็คือจะเป็นเซตสึนะครับเซตสึขาวนั่นเองเนาะก็เป็น อีกบุคคลหนึ่งเลยนะครับผมที่สำคัญแล้วก็เป็นแบบสายลับนะครับมานานมากๆเป็นบทเป็นแผนของคางูยะแบบว่าตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองนะครับผมเซสึขาวก็เป็น ABC เหมือนกับเจ้าตัวจิระยะเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นการรายละเอียดการ nerf นะครับผมว่ามีการ nerf อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมสำหรับไคลอสที่มีการ nerf นะครับผมก็คือตัวนี้เนี่ยจากการใช้อันนี้บางคนรู้แล้วนะครับผมบางคนแบบว่าสามารถถ่ายได้เลยนะครับผมว่ามัน nerf ยังไงเนาะก็คือการใช้นะครับผมใช้ EP เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับผมจากวิละ10เป็นวิละ20นะครับผม nerf แค่นี้นะครับผมไม่ได้ nerf อะไรเยอะเลยนะครับผมอย่างที่บอกว่าไคลอสมันลูกรัก GM อยู่แล้วนะครับแล้วก็โซเนียนะครับผมจากโล่50เหลือโล่1นะครับผมโล่50หน่วยเหลือโล่แค่1หน่วยนั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าเอามาทำไมเหมือนกันนะครับผมแล้วก็จากในรินะครับผมในริก็บอกว่า nerf มันทำไมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็คืออาจจะแบบคนเล่นเยอะแล้วคนไม่เล่นตัวอื่นก็เลย nerf อะไรประมาณนี้ในรินะครับผมจากฮิวนะครับ จากฮิว2วิจะเหลือแค่ฮิว1วิเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นการ nerf 3ตัวละครแบบหลักๆนะครับที่มีการ nerf ใน patch หน้านั่นเองนะมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้สำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้นะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจุกรูม
Middle.